สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานีจันหอม เจ้าของสวนจันหอมนะคะ หรือว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรอินทรีย์ ค่ะ พื้นที่ตั้งของสวนจันหอมนะคะ อยู่ที่บ้านโคกพัฒนา ตำบลละลาย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สำหรับทุเรียนที่เราปลูกในตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียนพันหมอนทองนะคะ อายุ ห้า ปีนะคะ ห้า ปีเต็ม ย่างปีที่หกนะคะ ก็ให้ผลผลิตในปีที่สองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ทุเรียนสวนจันหอมนะคะ ที่เราใช้มูลไส้เดือนในการดูแลอยู่ในช่วงหัวกำไรใหญ่นะคะ หลังจากที่เราแต่งดอกมาได้ประมาณ สิบแปด วันนะคะ ทุเรียนเราก็อยู่ในช่วงหัวกำไรใหญ่ อีกประมาณไม่เกิน สิบ วัน น่าจะบานหมดทั้งต้นเลยนะคะค่ะสำหรับการใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เราก็จะหว่านทั่วทรงพุ่ม ระยะนี้ก็เป็นระยะที่ทุเรียนให้ดอก เราก็จะเพิ่มการใส่ปุ๋ยอยู่ที่ต้นละ เจ็ดถึงสิบ กิโลนะคะ เพื่อให้ให้ต้นได้กินด้วย ดอกได้กินด้วยนะคะ จากปกติเราจะดูแลแค่ การดูแลเราจะใส่แค่ต้นละ ห้า กิโลต่อเดือน แล้วก็เพิ่มปริมาณขึ้นเพื่อให้ดอกทุเรียน และใบทุเรียนได้กินไปพร้อมกันนะคะ ก็จะหว่านทั่วทรงพุ่มเลย เดือนละหนึ่งครั้งสำหรับการสะสมอาหารของทุเรียนนะคะ บางท่านก็จะสอบถามว่าทำไมมันออกทุกกิ่งอย่างนี้ การสะสมอาหารของเราก็คือใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ใส่ในปริมาณที่เพียงพอทุเรียนนะคะ จะกินอาหาร จะดูดอาหารขึ้นไปข้างบน แล้วก็ส่งลงมาข้างล่าง ถ้าทุเรียนไม่มีอาหารพอ จะไม่ออกมาทุกกิ่งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ปุ๋ยธรรมชาติเหมือนปุ๋ยมูลไส้เดือนของเราเนี่ยเป็นปุ๋ยเย็นนะคะ ทุเรียนจะคือจะดูดกินเข้าไปไว้เรื่อยๆ ในการส่งผลกลับออกมาเลี้ยงเพื่อให้ดอกทุเรียนมี มันก็ถึงได้มีเต็มต้น เพราะว่าอาหารเราเยอะนะคะ กระจายไปได้ทุกกิ่ง ทุเรียนเราก็ออกดอกทุกกิ่งเลยนะคะ นี่คือข้อดีของปุ๋ยมูลไส้เดือนของเรานะคะ การให้น้ำทุเรียนสวนเรานะคะ ก็จะให้ในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ให้ช่วงนี้ให้ในวงแคบนะคะ วงแคบแต่ว่าเต็ม ให้น้ำในวงแคบแล้วก็เต็มทรงพุ่มหน่อย ในข้างในนะคะทรง ทุเรียนนะคะ ถ้ากรณีว่าเราให้น้ำผิดพลาดไปนะคะ ในช่วงที่เป็นหางแย้เนี่ย มันก็จะเหลือแบบนี้นะคะ ที่ที่ที่ให้น้ำพลาด เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันสวิง พออากาศสวิงให้น้ำปริมาณไม่เพียงพอ แล้วก็น้ำน้ำขาดจากต้นไป มันก็จะทำให้หางแย้ร่วงนะคะ แต่ในส่วนของกิ่งนี้ เนาะ ก็จะมีดอกออกมาใหม่นะคะ เพราะว่าอาหารเราเยอะในต้น เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ย ก็จะมีดอกออกมา แต่เราก็น่าจะไม่เอาไว้อะค่ะ รุ่นนี้น่าก็จะเด็ดทิ้ง อ่าวันนี้เราก็จะดูดูลูกนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มคัดได้เลยนะคะ ในในรอบแรกเนาะความแข็งแรง เหมือนกิ่งเนี้ยอยู่ได้ไม่เกินสามลูกนะคะ เราก็จะเลือกเด็ดลูกที่ไม่ แข็งแรงทิ้งไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่ไม่แข็งแรง ไม่สวย ทรงไม่สวย สำหรับทุเรียนต้นนี้นะคะ ก็อายุหกปีนะคะตอนนี้ก็มีผลผลิตอยู่ที่สองรุ่นนะคะ รุ่นแรกของเราก็จะ อ่ารุ่นลูกเนี่ยอายุได้ประมาณสี่สิบวันละนะคะ แต่ในส่วนผลผลิตก็จะนับไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันเราถึงจะเริ่มตัด แล้วในส่วนรุ่นที่สองมันก็จะมีสองรุ่นในต้นเดียวกันนะคะ ต้นที่สองเนี่ยเออรุ่นที่สองมันก็จะเป็นช่วงหัวกำไรใหญ่ หัวกำไรใหญ่ก็จะห่างกันนะคะ ห่างกันประมาณ ห้าสิบวัน ในในต้นนี้ระหว่างรุ่นนะคะ สำหรับรุ่นนี้จะมีทุเรียนรุ่นแรกอยู่ที่ประมาณสามสิบลูกนะคะที่ที่เรานับดูที่อยู่แล้ว แต่ก็ รุ่นที่สองเนี่ย น่าจะเยอะเพราะว่าจะออกมาทุกกิ่ง แล้วก็ดอกสมบูรณ์ต้นนี้ให้ผลผลิตสองรอบ ไม่น่าจะต่ำกว่า แปดสิบลูกอะค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ค่ะวันนี้เรามีทุเรียนหลงฤดูด้วยนะคะ อ่าได้กินหลายลูกเลย ค่ะสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะคะ เข้ามาเยี่ยมชม หรือว่าเข้ามาเรียนรู้การทำปุ๋ยมูลไส้เดือน การทำทุเรียนอินทรีย์ หรือว่าการปลูกผักอินทรีย์จากสวนจันหอมของเรา ก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอด หรือว่ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สวนจันหอมของเราค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากติดตามสวนจันหอมของเรานะคะ ก็จะมีช่องทางผ่าน Facebook นะคะ ซึ่งเป็นชื่อของผู้ใหญ่เองนะคะ ชื่อปราณีจันหอมนะคะ เข้าติดตามได้ และอีกหนึ่งช่องทางก็คือเพจสวนนะคะ สวนจันหอม หรือว่าสวนศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ท่านสามารถเข้าติดตามและเข้าเยี่ยมชมของเราผ่าน Facebook แล้วก็ เพจของสวนนะคะสำหรับเบอร์โทรที่ใช้ติดต่อโดยตรงนะคะ ก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ท่านไหนสนใจเชิญติดต่อได้เลยนะคะ